สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันกับบรรยากาศรถไฟฟ้าสายสีเหลืองฟีเวอร์กันค่ะ แม้ว่าจะเปิดมาได้เกือบครึ่งเดือนแล้วก็ยังเป็นที่นิยมอยู่เลย เต็มทุกเที่ยวทุกสถานีปังมากค่ะ หลังจากที่เปิดให้บริการวันแรกเมื่อวันที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ และล่าสุดแบบสดๆร้อนๆเลยวันนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายน รถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง ได้เปิดให้บริการครบทั้ง ยี่สิบสาม สถานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตื่นเต้นและตื้นตันเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> คือเราเฝ้าดูการก่อสร้างมาตั้งแต่วันแรกจนวันเปิดไง ได้เห็นพัฒนาการของงานก่อสร้างจากวันแรกจนถึงวันนี้ ดีใจที่ยังไม่เป็นอะไรไปซะก่อน <laughs> ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ เปิดแล้วเราก็มารีวิวกันสักหน่อยเนอะ แน่นอนช่องnannyไม่พาไปนั่งรีวิวเหมือนช่องอื่นนะคะ เพราะเห็นช่องอื่นพานั่งชมบรรยากาศเยอะแล้ว ลองหาชมกันได้นะ วันนี้เรามาอยู่กันที่สถานีหัวหมากค่ะทุกคน ที่นี่เป็นอีกจุดที่มีความพิเศษกว่าจุดอื่นค่ะ หลังจากที่ อี พี ก่อนnannyพาไปชมน้องเก๊กฮวยมุดลอดใต้ทางพิเศษบูรพาวิถีกันไปแล้ว วันนี้พามาชมอีกจุดที่พิเศษไม่แพ้กันค่ะ โดยจะเป็นช่วงที่น้องเก๊กฮวยมุดลอดใต้ทางรถไฟแอร์พอร์ตลิ้งค์ แต่ที่นี่จะพิเศษกว่าคือเป็นจุดที่มีทางรถไฟมากถึงสามระดับวิ่งตัดกัน คือระดับถนนจะเป็นทางรถไฟสายตะวันออก ระดับกลางคือทางรถไฟสายสีเหลือง และชั้นบนสุดจะเป็นทางรถไฟแอร์พอร์ตลิ้งค์ เมื่อรถไฟทั้งสามประเภทวิ่งมาพร้อมกันพอดีจะเป็นภาพที่สวยงามและน่าทึ่งมากค่ะ น่าเสียดายนั่งรอครึ่งวันยังไม่เจอเหมือนคนอื่น <laughs> แต่ไม่เป็นไรเนาะ ยังดีที่ได้เจอน้องเก๊กฮวยวิ่งสวนทางกับพี่ใหญ่ด้านบน จริงๆน่าจะบีบแตรสามช่าทักทายกันหน่อยเนอะ <laughs> เพื่อนๆมาลองนั่งกันหรือยังคะ ข่าวดีคือนั่งฟรีอยู่เด้อช่วงนี้ โดยเปิดให้บริการตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสามทุ่มของทุกวัน ความถี่ของขบวนรถให้บริการทุกสิบนาทีค่ะ รีบๆมานะ หลังจากนี้ไม่นานก็จะไม่ฟรีแล้วเด้อ แต่ไม่ฟรีก็ไม่แพงค่ะ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้า บาท แลกกับความสะดวกก็ถือว่าโอเคนะ วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปจ้า